มัน glow แบบอยู่ในเมืองไทยแล้วสวยอะติดทนมากมากจริงๆ แต่เนี้ยคนผิวแห้งก็ใช้ได้ มันปกปิดสูงมาก แต่เนื้อมันบางมากทุกคนเนื้อมันเบามาก ร้องไห้ก็ยังไม่หลุดอะจริงๆ วันไหนแบบว่าคิดอะไรไม่ออกคือแบบอันนี้เลย อันเดียวจบดีนะคะ ล็อกเครื่องสำอางให้อยู่ทน แล้วก็ช่วยควบคุมความมันด้วย
YuRiukuri
สวัสดีค่ะพบกับ YuRiukuri กันอีกแล้วนะคะ ในคลิป Favorite of the Year ประจำปี สองพันยี่สิบ นั่นเองจ้า ก็มาในหมวดของ Makeup นะคะ หลังจากที่เราทำหมวดของ Skin Care ไปแล้ว ใครยังไม่ได้ดู Skin Care นะคะ อย่าลืมย้อนไปดูคลิปกันนะคะสำหรับ Makeup ในคลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าจะเป็นเครื่องสำอางที่ยูริชอบเนี่ย จะมีความติดทนค่อนข้างสูงมากสำหรับปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ปัจจุบันด้วยเพราะว่า
ช่วงนี้เราจะต้องใส่แมสกันตลอดเวลาใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเราจะต้องแต่งหน้าแบบที่ต้องมีหน้ากากอนามัยอยู่ด้วย
ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องทนมากๆ และเป็นอะไรที่ยูริได้ลองใช้และรู้สึกว่าชอบนะคะ อย่างนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรที่ยูริชอบในปีที่ผ่านมานั้นบ้างจ้ะ ไปดูกันเลย ปิ้ง มาเริ่มกันที่รองพื้นนะคะ ก็ปีนี้ชอบอยู่ตัวเดียว แล้วก็เป็นปีที่ดันชอบความวาว ทั้งๆที่เราอ่ะจะต้องผิว matte ใช่ปะเพราะว่าเราใส่หน้ากาก แต่มันเป็นรองพื้นที่แบบมันวาวแล้วมันติดทนมากทุกคน นั่นก็คือนี่เลย Hera นะคะ เป็นรุ่น Glow Lasting Foundation ก็บอกแล้วชื่อก็เป็น Glow แต่มันเป็น Lasting ก็คือมันจะติดทนด้วย แล้วก็อันเนี้ยมันเป็นงานผิวที่มัน glow แบบอยู่ในเมืองไทยแล้วสวยอะ่ะ เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะวันนี้ก็ใช้อยู่นะคะ มันจะเป็นผิวที่ค่อนข้างจะดูฉ่ำแต่ไม่ดูเมือกอะ่ะ เออ ประมาณนั้นดีกว่า แล้วก็ตัวเนี้ยไปซื้อมาจากเกาหลี แต่รู้สึกว่าเขาก็ยังมีรับพี่อยู่นะ แล้วก็เฉดสีค่อนข้างเยอะ อันนี้ยูริใช้ สิบเจ็ด นะคะ รู้สึกร้านพีจะขาวสุดก็จะไม่ได้ใช้สีนี้ แต่ว่าค่าใครขาวประมาณยูริบอกเลยว่าสี่สิบเจ็ด เอ็น หนึ่ง เนี่ยคือเข้า แต่ว่าเป็นโทนชมพูนะ เพราะยูริผิวโทนชมพูเนาะ แล้วก็อันนี้เนี่ยไม่ค่อยคราบ แล้วก็พอตกเย็นเนี่ยมันจะมีหลุดบ้างแต่น้อยค่ะทุกคน ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะหลุดไปกับแมสมากกว่า
ถ้าสมมติว่าเราแต่งหน้าแล้วไม่ได้ใส่แมสนะ เหมือนว่าถ่ายคลิปอยู่บ้านแต่งหน้า work from home อะไรเงี้ย ก็จะอยู่ทั้งวันสวยเด้งตลอด คือหน้าจะแบบผ่องมากๆเลยอย่างที่เห็นนะคะ คือสวยมากเป็นรองพื้นที่งานผิวดีมากๆ
ถ้าใครมีโอกาสที่เปิดใจกับรองพื้นสาย dewy นะยูริว่าเนี่ยคือเป็น dewy ที่สวยไม่เมือกแต่ดูสุขภาพดีมากๆ แล้วก็ปกปิดดีด้วยนะจ๊ะ อันนี้คือเชียร์มากๆเลย ต่อมาจะเป็นคุชชั่นนะคะ ก็จะมีชอบสองอัน มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ เป็นของ Laura Mercier นะคะ อันนี้เนี่ยมาแรงแซงทางโค้งมาก คือก็ลองได้สักพักใหญ่ๆ มันออกมาช่วงประมาณกลางๆปีใช่ปะ อันนี้คือเป็นคุชชั่นที่ให้ผิวที่ matte นะคะเป็น matte ที่ไม่ matte มากเหมือนแป้งนะทุกคน คือมันจะเซ็ตเข้ากับผิวเลย แล้วก็บอกไม่ถูกเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อละกัน เดี๋ยวเราจะ test หลังมือให้ดูนะคะ แล้วก็ตัวพัฟเขาอะค่ะ เขาจะมีเป็นแบบละเอียดละเอียดตรงนี้ แล้วก็มีกำมะหยี่ตรงนี้นะ แต่ยูริไม่ค่อยได้ใช้อันนี้ แต่เขาบอกว่าอันเนี้ยไว้เกลี่ยตามซอกจมูกจะทำให้เนียนขึ้น อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ นี่นะ เห็นป้าว่ามันเป็นงานผิวที่ปกปิด แล้วก็มีความแบบไม่ matte จนเกินไป เป็นผิวที่สวย และอันเนี้ยสามารถแบบไม่ทาแป้งทับก็ได้ แต่ยูริรู้สึกว่าใส่เป็นแป้งทับหน่อย มันจะทำให้ผิวแบบอยู่ทนมากขึ้น และอันเนี้ยบอกเลยว่าติดทนมาก มากจริงๆ ตอนแรกอะยูริอะมีอันนึงที่ชอบมากกว่า ขอไม่บอกยี่ห้อแล้วกัน แบบครองใจมาตลอด คิดแล้วว่าจะได้ Favorite ปีนี้ แต่โดนตัวเนี้ยถีบไอ้นั่นตกกระป๋องไปเลยจ้า คืออันนั้นน่ะเราว่าทนแล้วนะ แต่มาเจอเนี้ย อันนี้ติดทนมาก แล้วที่สำคัญคือมันไม่เป็นคราบ และหลุดออกจากจมูกน้อยมาก เวลาใส่แมสอะบริเวณที่จะหลุดง่ายที่สุดคือจมูก เพราะมันต้องทิ่มตลอดเวลาใช่ปะแล้วอันเนี้ยคือไม่ค่อยจะหลุด ไม่ค่อยจะติดแมส คือประทับใจมาก แล้วก็เป็นงานผิวสวยปกปิดระดับโอเค แล้วก็ไม่หนา ไม่คราบ ดีมากจริงๆ ใครมีงบหน่อยลงทุนเลย เราบอกเลยว่าส่วนใหญ่รองพื้นงานผิวยูริค่อนข้างจะแบบทุ่มเทกับงบประมาณนิดนึงอะเนาะ เออ เพราะว่าปีนี้เราจะต้องใช้อะไรที่ค่อนข้างจะทน ถ้าแบบแต่งหน้าแล้วแบบอยู่ดีเอาแมสออกแล้วมันแบบโหว่มันแหว่งเป็นคราบมันก็ไม่สวยใช่ป่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะชอบอะไรที่แบบทนจริงๆ ราคาสูงหน่อยแต่เราสู้ อืม ต่อมาคุชชั่นอีกอันที่บอกว่าชอบนะคะ ก็คือตัวนี้เลยของ Shiseido ตัวนี้คือแบบ packaging สวยมาก ดูไข่มุกมาก ตัวนี้ออกใหม่ล่าสุดเพิ่งออกมาได้ประมาณเดือนสองเดือนปลายปีนี้เอง แต่แบบดันชอบที่สุดไปแล้วนะตอนนี้คือมันเป็นงานผิวที่ไอของ Laura Mercier จะออกงาน matte แต่ของตัวนี้จะออกงาน glow glow เป็นงานผิวคล้ายๆกับตัวรองพื้น Hera ตัวนั้น แต่ตัวนี้จะออกแนวแบบว่า คือมันจะไม่ glow เท่ารองพื้น Hera แต่ว่ามันจะมีความแบบมีน้ำใต้ผิวดูสุขภาพดี และที่สำคัญตัวนี้ไม่ต้องทาแป้งฝุ่นทับก็ได้ มันไม่เมือก ไม่คราบ และติดทนมาก ติดทนกระทั่งแบบว่า
ขนาดเอาแมสมาทับอะหลุดอะแต่ว่ามันน้อยมาก คือมันไม่แหว่งจนน่าเกลียดอะปกติถ้าแบบว่าเราใช้รองพื้นที่มันไม่ค่อยติดทนมาใส่แมสอะมันรูจมูกคือแหว่งเป็นรูเลยอะมันจะแบบแย่มาก แต่อันเนี้ยคือโอเค และที่สำคัญพกไปเติมระหว่างวันได้ด้วย ถ้าสมมติมันเกิดอุบิเหตุหลุดจริงๆอะ
คุชชั่นมันเป็นอะไรที่พกพาง่าย แล้วก็ตัวพัฟเขาก็นุ่มดีด้วย อันนี้อย่างที่เห็นว่าเพิ่งใช้ได้สักพัก แต่ว่าใช้และดีมาก อ่ะ เราพูดถึงเนื้อเราลองให้ดูดีกว่า เมื่อกี้หลังมือตรงนี้ อันนี้ลองตรงนี้แล้วกันนะคะ อันนี้จะมีรอยแดงจ้ำๆอยู่หน่อยๆ เนี่ย อยู่ที่ไซส์สี่ เอ็น หนึ่ง นะ เข้ากับผิวพอดีมากเลย มันจะธรรมชาติมากเลย แต่แบบแอบเข้มกว่าผิวลีนิดนึง เพราะยูริวอกมากไง ช่างมันเถอะ อ่ะ แต่ว่ามันเวลาเข้ากับหน้าแล้วมันก็สีพอดีนะคะ เห็นปะ มันจะไม่ได้ glow นะคะ แต่ว่ามันก็มีความ matte เออ พูดไม่ถูกอะแต่มันเป็นงานผิวมากๆเลยแล้วเนี่ย เนียนแล้วก็แบบไม่เหนบเลยอะเข้าผิวไวมากจริงๆ ดีมาก อันนี้คือเชียร์แล้วก็เพิ่งออกใหม่ด้วยนะคะ ก็ไปลองดูกันสำหรับใครที่อยากหาคุชชั่นที่งานผิวติดทน เนาะ แล้วก็มีความฉ่ำน้ำใต้ผิวเนี่ย work มาก อ่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะลงพวกรองพื้นคุชชั่นเนี่ย ส่วนใหญ่ยูริจะใช้ primer ก่อนด้วยนะคะ เพราะยูริอะเป็นคนมีรูขุมขนบริเวณจมูก แล้วก็ข้างจมูกด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือมีอะมีน้อยแต่ยูริเป็นคนชอบให้แบบหน้ามันเนียนมากๆอะดังนั้นก็ Primer ที่เรารู้สึกว่าใช้แล้วมาชอบที่สุดอะก็คือตัวนี้จ้ะของ Laura Mercier นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Blurring นะคะ ก็คือเบลอรูขุมขนโดยเฉพาะเลยเขาจะมีหลายรุ่นมาก รุ่น Perfect ก็ใช้ดีรุ่นที่เป็นหลอดสีชมพูนะ แต่รุ่นนี้หลอดสีม่วงอะคือจะเน้นเรื่องรูขุมขนเป็นหลักเรื่องแบบทำให้หน้าเนียนแล้วก็มันไม่แห้งด้วยนะ เคยใช้ primer ตัวหนึ่งของอะไรที่เขาฮิตๆกันอะเออที่แบบว่ามีหลอดสีเขียวอะอันนั้นก็ดีแต่ว่าอันนั้นอะจะใช้แล้วผิวแห้งทั้งที่เราอะเป็นคนผิวมันแต่ผิวแห้งเลยนะแต่อันเนี้ยคนผิวแห้งก็ใช้ได้เนาะแล้วก็อันนี้ก็จะไม่ได้คุมมันอะไรนะแต่ว่าคือมันใช้ได้กับทุกสภาพผิวแล้วตัวเนี้ยทาซ้ำก็ไม่เป็นคราบสมมุติว่าเราเผลอบีบมาเยอะจนเกินไปปกติอะ primer เราจะบีบแค่แบบเม็ดถั่วเขียวเล็กๆแล้วก็แต้มๆๆแต่อันเนี้ยเผลอบีบมาเยอะอะทาแล้วก็ไม่เป็นคราบนะทุกคนแล้วก็คือเกลี่ยได้ทั่วหน้าเลยแล้วก็ทารองพื้นหรือคุชชั่นทับมันจะเนียนมากและที่สำคัญตัวเนี้ยไม่อุดตันด้วยอย่างตัวนั้นอะที่เขาฮิตๆกันมันเป็นอุดตันและ primer หลายๆยี่ห้อที่ลองใช้ที่แบบเน้นเรื่องรูขุมขนนะอุดตันตลอดสิวขึ้นตลอดแต่ตัวนี้ไม่อุดตันจริงๆคือดีมากดีจริงๆนะก็ถ้าใครแบบรูขุมขนกว้างแล้วผิวอุดตันง่ายอยากให้ลอง primer ตัวของ Laura Mercier รุ่นหลอดสีม่วงนะคะรุ่น Blurring ไปลองเลิศจริงๆต่อมานะคะสำหรับแป้งเนี่ยปีนี้ไม่ได้ขอพูดถึงแป้งฝุ่นละกันนะเพราะว่าแป้งฝุ่นเนี่ยชอบเหมือนเดิมๆใครอยากรู้ว่าเดิมๆคือยังไงก็ไปดูคลิป Favorite ของปีที่ผ่านๆมาของยูริละกันเนาะปีนี้ขอพูดถึงแป้งผสมรองพื้นที่ชอบแล้วแบบใช้ติดมากกับติดจริงๆแล้วคือมันเป็นแป้งที่ดังอยู่แล้วนั่นก็คือของ Cezanne รุ่นตลับฟ้าอันนี้เลยนะคะตัวนี้เนี่ยมันเป็นแป้งผสมรองพื้นที่สีดีคือแป้งญี่ปุ่นมันจะไม่ขาวจนเกินไปนะเออคือใช้ได้สีไม่วอกแล้วก็เนื้อไม่หนาเนื้อไม่คาบไม่ตกร่องใต้ตาไม่ตกร่องรูขุมขนคือดีมากไอ้กี้เราทาคุชชั่นตรงนี้ไปแล้วเราทับได้เลยอะเนี่ยมันจะเนียนเห็นปะข้างเนี้ยข้างนี้ไม่ได้ทานะข้างนี้ทามันจะเนียนแล้วก็แบบเป็นงานผิวมากๆเลยที่สำคัญมันดูไม่หนาแล้วก็ปกปิดดีระดับหนึ่งเลยนะคะแต่ไม่ได้ปกปิดมากจนเกินไปนะแต่ยูริถือว่ามันโอเคอะมันเลิศแล้วก็พกง่าย
แต่ส่วนใหญ่อะยูริจะทาแป้งผสมรองพื้นวันที่รีบไม่ควรทากับพวกรองพื้นหรือคุชชั่นให้ทากับคอนซีลเลอร์ได้
คือด้วยความมันเป็นแป้งผสมรองพื้นถ้าเราไปทารองพื้นทับรองพื้นมันจะทำให้เป็นคราบแล้วมันหนาแล้วมันเตอะดังนั้นมันคราบแน่นอนนะคะถ้าใครจะใช้แป้งผสมรองพื้นคือใช้กับคอนซีลเลอร์แต้มเฉพาะจุดและทาเนี่ยทั้งหน้าได้คือรวดเร็วทันใจอยากหน้าสวยหน้าแบบปังไวอะเลิศอยู่จริงๆมันมีที่ชอบที่ราคาน้อยกว่านี้แต่ว่าเราเคยพูดของปีที่แล้วแล้วแล้วมาหลายปีแล้วเราก็เลยขอไม่พูดถึงละกันใครอยากรู้ว่าอะไรก็ไปย้อนดูคลิปอย่างที่บอก นะคะ ดังนั้นเนี่ยปีนี้ขอยกให้ตัวนี้เป็นอันที่ชอบค่ะ พอพูดถึงคอนซีลเลอร์นะคะสำหรับคอนซีลเลอร์ที่ยูริชอบมากๆ แล้วแบบดีจริงๆ คุ้มค่าคุ้มราคานั่นก็คือตัวนี้เลยจ้ะของ Hourglass นะคะ คือมันแพงแต่มันดีมันคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์จริงๆ ทุกคนคือมันดีมากๆ ตรงที่ปกติอะยูริจะชอบคอนซีลเลอร์ของ Tarte ใช่ปะซึ่งของ Tarte อันนั้นคือจะปกปิดดี แต่หัวแปรงมันไม่ดี แล้วก็ถ้าทาเยอะจะเกินไปเนี่ยมันจะมีความหนักผิวมากนะคะ แต่ตัวนี้มันปกปิดสูงมาก แต่เนื้อมันบางมากทุกคนเนื้อมันเบามาก แล้วก็เราสามารถทาซ้ำได้เรื่อยๆ แต่ไม่เป็นคราบ เอออันนี้ที่แบบดีสำหรับคนที่แต่งหน้าไม่เก่งแบบไม่รู้จะใช้คอนซีลเลอร์อะไรดีแบบง่อยมาก ถ้าคุณลงทุนกับคอนซีลเลอร์ดีๆแบบเนี้ยนะ ฉันว่าแบบปังมาก เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อ คือเนื้อนางอะเกลี่ยง่ายมาก ใช้มือก็ได้ ใช้แปรงก็ปัง ใช้ฟองน้ำก็ดี คือโอเคหมดเลยอะจะใช้อะไรก็ได้ และอันเนี้ยบอกเลยว่ามันเป็นคอนซีลเลอร์ที่เราสามารถทาทั้งหน้าได้โดยไม่เป็นหนา เออ มันเป็นในขนาดนั้นเลย คือยูริก็จะแบบมีทั้งกระ มีทั้งสิว เราก็บางทีขี้เกียจใช่ปะ อย่างที่บอกก็จะทาตัวเนี้ยเกือบทั้งหน้า <laughs> แล้วใช้แป้งฝุ่น คือดีมาก มันจะเป็นงานแบบเผยผิวอะ คือเราก็จะปกปิดเฉพาะจุดที่เราต้องการ แล้วก็เกลี่ย คือต้องเลือกสีพอดีผิวด้วยนะ มันจะได้ไม่โดดเกินไป แล้วก็ใช้แป้งฝุ่น คือมันจะเป็นงานผิวมากๆ เหมือนไม่ได้แต่งหน้า แต่ว่าแบบทำไมไม่มีจุดด่างดำ คือเลิศมากๆจริงๆ อันนี้แบบไม่รู้จะพูดขนาดไหน คือต้องไปลองเอง แล้วจะรู้ว่ามันเลิศเลยชอบมากๆเลยค่ะ ต่อมาขอพูดถึงฟองน้ำกับแปรงรองพื้นบ้างนะคะ ปีนี้ที่ชอบนะคะ ฟองน้ำชอบจริงๆก็คือของ ROSY ROSA ใช้จนเยินจนพังกี่รอบแล้ว แล้วก็โชคดีมากว่าตอนนี้มีขายในไทยแล้วตามร้านมาซึโมโตกิโอชิเห็นแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้มีความนุ่มมาก ตัวเนี้ยที่ร้านมาซึโมโตเขาเอามาหลายรุ่นมาก แต่ว่ารุ่นที่ยูริชอบที่สุดก็จะเป็นรุ่นเนี่ยมัสเมโลปะคือหน้าตาแบบเนี้ยน่าจะชื่อรุ่นมัสเมโล่นะคะ คือตัวเนี้ยเราจะใช้รองพื้นตรงนี้แล้วค่อยมาปะปะก็ได้ หรือจะแบบแต้มเป็นจุดที่หน้าแล้วค่อยเกลี่ยๆก็ได้ ใช้ดีใช้เร็วแล้วก็ตามซอกจมูกมันแบบมันซอกซอนดีแล้วมันแบบนุ่มผิวมากๆ เลิศ และก็แปรงรองพื้นที่ชอบนะคะ ปีนี้ยกให้ของยิปซ่าจ้า อันนี้จะแพงขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นแปรงรองพื้นหัวตัดแบบนี้ ซึ่งง่ายต่อการใช้งานมากๆ แล้วก็ขนของเขานุ่มมาก ใครที่เกลี่ยรองพื้นไม่เก่ง แนะนำว่าอย่าเพิ่งใช้แบบที่มันเป็นแบบแปรงแบนๆน่ะ ที่เหมือนแบบระบายสีอ่ะ อันนั้นน่ะ บางคนแบบปาดไม่ดีเป็นเส้นๆๆแต่อันนี้นะคะ มันเป็นแปรงหัวตัดแบบนี้ทำให้เวลาที่เราใช้อ่ะ เราปาดอย่างนี้ หรือจะวนก็ได้ หรือจะตึ๊ดๆๆๆก็ได้ มันไม่เป็นเส้น และเนี้ยมันไม่กินเนื้อรองพื้นดี นุ่มผิว คือรวมๆแล้วคือแบบดีมาก ก็เลยชอบอันนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคิ้วนะคะที่ชอบปีนี้นะคะ ก็จะยกให้ของ Cosluxe อีกแล้วจ้า แต่ว่าคนละรุ่นกับของปีก่อนๆที่ยูริชอบนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นอันใหม่ล่าสุดเลย ตัวนี้เนี่ยเนื้อ ของตัวดินสอเขียนคิ้วเขาเนี่ยจะมีความนุ่มกว่า เขียนง่ายกว่า ลื่นกว่า แล้วก็หัวจะมีความใหญ่กว่ารุ่น Slim Brow ที่ยูริเคยชอบอะมากกว่านะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยค่อนข้างจะติดทนมากกว่าด้วย ก็เลยชอบนะคะ และโทนสีค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติดี มีให้เลือกประมาณสามสีหรือสี่สีไม่รู้จำไม่ได้นะคะ แต่ว่าเออยูริก็เลือกสีเป็นแบบโทนน้ำตาลช็อกโกแลตอะเออมันก็ค่อนข้างจะเข้ากับสีผมของยูริดีนะคะ หัวแปรงด้านนี้มีความแบบปัดคิ้วได้ละมุนดีด้วยนะคะ ถูกและดีอีกอันหนึ่งที่ชอบจ้ะสำหรับที่ปัดคิ้วนะคะที่ชอบนี้ก็เป็นของ Golden Rose นะคะ อันนี้ซ้ำกับปีที่แล้วแต่ไม่ให้ไม่ได้จริงๆ คือใช้แล้วชอบจริงๆ แล้วก็ใช้อยู่อันเดียว ตัวนี้จะเป็นตัวแบบว่า long lasting เป็นเจลนะคะ เนื้อเขาจะเป็นเจลปัดคิ้วหนืดๆอย่างนี้นะ แล้วปัดอ่ะมันจะทำให้คิ้วเราแบบตั้งได้นิดนึงอ่ะ มันจะดูไม่แข็งทื่อจนเกินไปเนี่ยเห็นปะมันจะเป็นแบบนี้ปัดซ้ำก็ไม่ค่อยเป็นก้อนนะคะ เป็นธรรมชาติมาก ดีมากจริงๆ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงเนาะไปหาซื้อได้ตามพวกแบบร้านเครื่องสำอางตามห้างนะคะ มีขายเนาะงานตา palette ตาที่บอกเลยว่าค้นพบว่ามันถูกและดีและชอบมากๆนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะของแบรนด์โคกี้หรือโคคีไม่รู้อ่านว่ายังไง ไม่เคยอ่านชื่อแบรนด์เขาถูกเลยเป็นแบรนด์จากอเมริกานะคะ ตัวนี้เนี่ยสี palette เขาสวยมาก ใช้ได้กับหลายลุคมาก อันนี้จะเป็นแบบ soft ๆหน่อยโทนส้มก็มีโทนชมพูก็มีหรือว่าจะเป็น glitter ก็มีนะคะ คือดีมากจริงๆ แล้วก็แบบ pigment แน่นอยู่นะ แล้วก็ติดโทนดียูริจะชอบทาตัวนี้เป็นตัว base ทาก่อนนะคะ แล้วก็จะทาแบบโทนเนี่ยตุ่นๆอย่างเงี้ยคือมันได้หลายลุคมากจริงๆ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบใครอยากได้ palette อะไรที่แบบเบ็ดเตล็ดแล้วได้ได้หลายลุคได้โทนส้มก็ได้ โทนแดงก็ได้ หรือชมพูหวานๆหรือใสๆ คือดีมากดีหมดเลยนะคะ ต่อมานะคะขอพูดถึงมาสคาร่าข้ามอายไลเนอร์ไปแล้วกันนะ เพราะว่าปีนี้ไม่ได้แบบมีความประทับใจอายไลเนอร์อะไรเท่าไหร่ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบของเดิมๆที่ใช้อยู่ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ก็จะเป็นอันนี้มาสคาร่าที่รู้สึกว่ามันปังแล้วต้องบอกอีกแล้วนะคะ ก็คือของ L'Oreal นะคะ เป็นรุ่น Lash Paradise นะคะ นี่เลยนะคะ สภาพจะเย็นๆหน่อย ตัวนี้เนี่ยข้อเสียอย่างหนึ่งคือหัวแปรงเขาจะค่อนข้างแบบว่าหนานะคะทำให้เวลาปัดอาจจะเลอะหนังตาได้ แต่ว่าบอกเลยว่าตัวนี้ขนตาแบบเด้ง งอนทั้งวันปังมาก
ร้องไห้ก็ยังไม่หลุดอ่ะจริงๆ ดูซีรีส์ร้องไห้น้ำตาไหลเกิดเหตุอุบัติเหตุฝนตกอะไรเงี้ยคืออันเนี้ยเด้งทั้งวันมันทั้งยาวทั้งงอนทั้งเด้งแล้วก็เป็นอะไรที่ถูกและดีด้วย
เป็นรุ่นที่แบบยูริชอบใช้ แต่วันนี้ไม่ได้ใช้มานะ เพราะว่าวันนี้แบบอัดคลิปชิลๆอยู่บ้านก็อันนี้มันจะล้างออกยากนิดนึง ก็เลยจะเอาไว้ใช้กับวันพิเศษหน่อยเนาะเอาเป็นวันที่แบบว่าเราจะต้องขนตาสวยเด้งตลอดทั้งวันอะไรเงี้ยก็จะเลือกใช้อันนี้นะจ๊ะสำหรับวันไหนที่เอ่ออยากขนตาเด้งสวยแต่ล้างออกไม่ยากนะ ก็จะชอบใช้อันนี้นะคะ เป็น Maybelline Hyper Curl นะคะ ตัวนี้จะชอบใช้เป็นสีน้ำตาลแหละ มันจะมีสีน้ำตาลกับสีดำแต่ว่ารู้สึกว่าสีน้ำตาลปัดแล้วตามหวานขึ้นเนาะแล้วก็ หัวแปรงก็ใช้ง่าย อันนี้ก็ใช้สีน้ำตาลอยู่นะ และเนี้ยอเนกประสงค์มาก ปัดขนตาก็ได้สีน้ำตาล คือปัดให้คิ้วตั้งๆก็สวย คืออันเนี้ยดี แล้วก็ถูกมาก ชอบจัดโปรโมชั่นบ่อย อันเนี้ยจะซื้อตุนหนึ่งแถมหนึ่ง ลดราคาบาบาบา คืออันเนี้ยราคาร้อยกว่าบาท คือดีมากจริงๆ แล้วก็ล้างออกไม่ยาก อันนี้จะใช้เกือบทุกวัน everyday look เลย ใช้บ่อยมาก ต่อมานะคะจะเป็น item ที่ยูริแบบชอบมาก เป็นอะไรที่อเนกประสงค์มาก เป็น item ที่รวมทั้งไฮไลท์ bronzer แล้วก็ blush on อยู่ในตลับเดียวนะคะ นั่นก็คือของ Hourglass อันนี้เลยจ้า ไม่รู้จะโชว์ยังไงโดนขากล้อง <laughs> มันเป็นกระจกสะท้อนอะเออ เปิดมาเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยทุกคน มันจะมีทั้ง bronzer ไฮไลท์ blush on get ปะที่ยูริบอก และสี blush on อ่ะ อันนี้อันเนี้ยคือสวยน่ารักมาก สีแดงก่ำๆนะคะ แล้วก็อันเนี้ยเอามาปัดไฮไลท์ได้ แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือน setting powder นะ ก็คือปัดทั่วทั้งหน้าได้ไม่วอกนะคะ และตัวเนี้ยเป็นไฮไลท์ คือไฮไลท์ของ Hourglass บอกเลยว่า the best มันจะละมุนมาก วันนี้ก็ปัดของ Hourglass นี่เห็นปะ มันจะขึ้นเงาสวยเป็นธรรมชาติ แล้วไม่เป็น glitter จนเกินไป และ bronzer เนี่ยก็คือเข้ากับผิวได้ เฉดดงเฉดดังอะไรอย่างเงี้ยดี เป็นอะไรที่หยิบตลับเดียว แต่งหน้าได้รวดเร็วและจบไวมาก แล้วก็เป็นอะไรที่คุ้มค่ามาก แล้วก็ใช้ได้นานมากจริงๆ ปัดแล้วปัดอีกปัดทุกวันก็ยังไม่ไม่หมดนะคะ
จริงๆเนี่ยมันมีอีกอันหนึ่งที่ยูริก็ชอบเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้ของ Hourglass ก็คือ palette ของปัดแก้ม เรารู้สึกว่าในนี้สีแก้มก็สวยอยู่แล้วเนาะแต่ว่ารุ่นนี้รู้สึกเป็น limited นะคะ ก็น่าจะหมดรุ่นนี้แล้ว แต่ว่า Hourglass ที่เป็น palette แบบเนี้ยเขามีมาเรื่อยๆ แต่หมายถึงว่าตัวปัดแก้มหรือสี bronzer เขาอาจจะแตกต่างจากเดิมไปนิดนึง ก็ลองไปดู
มันเป็น palette ที่ดีแล้วก็คุณภาพดี ใครอยากได้ไฮไลท์สายผู้ดีอะ Hourglass ปังมาก ต้องไปลอง อากีพูดถึงปัดแก้ม ขอพูดถึงปัดแก้มที่ชอบในราคาที่ย่อมเยานะ อันนี้จะเป็นของ Canmake นะจ๊ะ เป็นสีนี้เลย สี พี ดับเบิลยู ยี่สิบสาม คือเป็นสีที่น่ารักมากเธอ สีมันแบบว่าพีชอมชมพูอะแล้วก็ปัดออกมาคือมีความติดโทน มีความระเรื่อ และอันเนี้ยมันจะมี glitter เล็กๆด้วย แต่ว่า glitter เขาจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะ มันก็จะเห็นเป็น glitter อะแต่มันเป็น glitter ที่แบบมันอยู่กับแก้มแล้วมันน่ารักอะจริงๆทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่รู้สึกว่าอยากหา blush on ถูกและดี ติดทน สีน่ารัก ก็ลองดูของ Canmake เขามีให้เลือกหลายสีมากๆ หนึ่งในนั้นสีที่อยากแนะนำก็คือ พี ดับเบิลยู ยี่สิบสาม น่ารักมากเลยทุกคน อ่ะ มาถึงลิปสติกแล้วนะคะทุกคน ปีนี้ที่ผ่านมาชอบทั้งหมดสี่แท่งที่หยิบใช้บ่อยที่สุดนะ ก็ขอมาเริ่มกันที่สายเกากันก่อนนะคะ ก็จะมียี่ห้อนี้นะคะ อันนี้จะเป็นของเกาหลีเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น Water Tint คือสีมันน่ารักมากๆ มากจริงๆ เบอร์ศูนย์หกนะคะ เนี่ยมันน่ารักมากจริงๆ แล้วก็เวลาทาที่ปากมันจะมีความฉ่ำ แล้วมันก็ไม่หนึบ มันเป็น water tint ไง มันจะมีความแบบเหมือนจะ gloss แต่ไม่ gloss อะแล้วก็มันแบบละเลื่อในปากคือดีมาก อันนี้คือหยิบใช้บ่อยมาก วันไหนแบบว่าคิดอะไรไม่ออกคือแบบอันนี้เลย อันเดียวจบดีนะคะ สายเกาอีกอันนึงก็คือของ Holika ตัวนี้จะเป็นสีตุ่นๆหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็เลิศมาเหมือนกันนะคะ เป็น เบอร์ ศูนย์เจ็ด นะคะ อันนี้เนี่ยก็ pre มาเนาะ แต่ว่าในไทยมีขายแล้วแหละ ไปลองสีกันได้ อันนี้สีมันจะแบบว่าอิดส้มมากทุกคน คือสีมันดีมาก แล้วก็เนื้อคล้ายๆแบบกีเลมันจะมีความเป็น gloss แต่ว่าไม่หนึบก็คือเป็นแบบ water tint นั่นเองนะคะ คือมันจะมีความแบบเหมือนน้ำให้กับปาก แต่ว่าไม่ฉ่ำเหมือน gloss เออพูดไม่ถูกอะคือมันจะปากฉ่ำแต่ไม่วาวอะปากฉ่ำแต่ไม่วาว นั่นแหละต้องไปลอง อันนี้สีสวยมาก ต่อมาอันนี้จะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ก็คือของ Can Make นะคะ ตัวนี้เบอร์ ศูนย์หนึ่ง รุ่นตลับนี้นะ อันนี้เนี่ยสีน่ารักมาก แล้วก็มันจะเหมือนกึ่งลิปปาล์มนิดนึงแหละ เขาบอกว่าตัวนี้มันจะมีความฉ่ำช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น สีมันจะมีความแบบชมพูโอรสกลีบบัว ไม่กลีบบัวหรือยังไงไม่รู้แต่น่ารักมากเลย <laughs> คืออันนี้สีอันนี้กันตาย ถ้าใครอยากแบบปากสุขภาพดีแบบเร็วๆรีบๆ แล้วก็ปากแห้งมากๆเนี่ยยูริแนะนำสีนี้สวย แล้วก็ของ Can Make เป็นอะไรที่เติมความชุ่มชื้นในปากอะดีมาก เขาเหมือนเป็นลิปสติกกึ่งปาล์มอะเออ ต่อมานะคะ แบรนด์ไทยที่ชอบเลยนะคะ อันนี้ของ Q-Press รุ่นหัวใจล็อก อันนี้คือเลิศมากดีมากนะคะ อันนี้เบอร์ ศูนย์เจ็ด นะคะ เป็นรุ่น Creamy เขาจะมีรุ่น matte รุ่น shine รุ่น creamy ซึ่ง creamy อ่ะจะเป็นการก้ำกึ่งระหว่างวาวกับไม่วาว แต่ว่ามันเป็นอะไรที่พอดีมากๆ มันตุ่นแดงจริงๆ อันนี้จะออกโทนส้มตุ่น อันนี้เป็นแบบแดงตุ่นแบบเชอร์รี่อ่ะทุกคน แล้วอันเนี้ยน่ารักมาก อันนี้ก็ทาด้านในอยู่นะเนี่ย แต่ว่าทาเยอะไปหน่อย แต่อันนี้ผสมหลายสีมากทุกคนมาสีอาจจะเพี้ยน แต่ว่าเนี่ยสีน่ารักมากจริงๆอ่ะอันเนี้ย แล้วก็เนื้อของเขาคือปากมันจะแบบมีความฉ่ำนิดนึง แต่ว่าไม่ได้วาว เออ เพราะมันแบบไม่ได้เป็นรุ่น shine ซะนะ แต่ว่ามันเป็นรุ่น creamy ปากดูแบบละมุนนะ ดูกำมะหยี่อ่ะ เออ อันนี้คือดีมาก อันนี้ก็ถูกและดีมากๆนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ที่ขาดไม่ได้สำหรับการแต่งหน้าในช่วงนี้นั่นก็คือสเปรย์ล็อกเครื่องสำอางที่ยูริชอบ และราคาไม่ได้แพงจนเกินไป ปกติอะสเปรย์ล็อกเครื่องสำอางที่ดังๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ Urban Decay ใช่ไหม แต่อันเนี้ยเป็นสายเกาหลีซึ่งราคา soft ลงมาแล้วมันดีมากทุกคน นั่นก็คือของ เอส โป ซึ่งปีที่แล้วยูริเคยชอบรุ่น Glow ของเขา แต่อันเนี้ยเป็น Oil Cut ก็คือมันจะช่วยควบคุมความมันโดยเฉพาะเลย ตัวนี้ดีมากๆ อันนี้ไปสอยมาจากเกาหลีนะ แต่ว่าในไทยมีขายนะคะที่บอย เราแต่งหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยฉีดอันนี้นะ มันจะทำให้เหมือนล็อกเครื่องสำอางให้อยู่ทน แล้วก็ช่วยควบคุมความมันด้วย สเปรย์เขาจะมีความแบบละเอียดกำลังดี แล้วก็ช่วยควบคุมความมันได้ดีมาก และที่สำคัญถ้าวันไหนไม่ฉีด เรารู้สึกว่าเครื่องสำอางมันติดแมสมากกว่าตอนที่ฉีดอะคือฉีดแล้วมันจะทำให้เครื่องสำอางมันล็อกอยู่กับหน้าเรา เวลามีอะไรมาถูมันจะแบบหลุดยากนะคะ ก็อันนี้ดีมาก แล้วก็พอฉีดแล้วผิวมันก็จะแบบเหมือนเครื่องสำอางสดใหม่อยู่ตลอดเวลา บอกไม่ถูก แต่ว่าหน้าไม่ค่อยมันด้วยนะ เป็นอะไรที่แบบชอบมากจริงๆ ไปลองนะคะ เอสโป รุ่น Oil Cut จ้า ครบแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับเมคอัพที่ยูริชื่นชอบในปี สองพันยี่สิบ นี้นะคะ ก็ไม่ได้เยอะหรือน้อยจนเกินไปนะ เป็นอะไรที่ยูริเลือกมาว่าชอบจริงๆ ก็ตัวไหนนะคะ โดนป้ายยานะคะ หรือว่าใช้เหมือนกันก็ช่วยมาคอมเมนต์เมาท์มอยกันนิดนึงนะคะยูริจะได้รู้ว่าแบบเออ มีคนใช้เหมือนเราหรือว่าอุ๊ยอันนี้น่าสนใจอะไรประมาณนี้จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะบางทีทำคลิปมาแล้วแบบมันเงียบเหงาไม่มีใครคุยด้วยก็เหงาๆเหมือนกันนะคะ นั่นแหละเนาะแล้วก็ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นเลยนะคะว่าคลิป Favorite ของยูริทุกคลิปนะคะยูริไม่รับสปอนเซอร์แน่นอน ดังนั้นเนี่ยเป็นของที่ยูริใช้และชอบจริงๆนะจ๊ะ โอเค วันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็ขอให้ปีใหม่นี้นะคะ ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่รอดพ้นโควิดกันไปนะคะ เราจะได้กลับมาเที่ยวกันใช้ชีวิตตามปกติกันเหมือนเดิมสักทีนะคะ หวังว่าปีนี้เจ้าโควิดจะลาเราไปสักทีนะจ๊ะทุกคน โอเค ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะ
อะนออย่าลืมนะคะทุกคน กดติดตาม subscribe ช่อง YouTube YuRiUkuri ตรงนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของยูริกันค่ะ แล้วพบกันใหม่นะ จุ๊บจุ๊บ